สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆตอนแรกว่าจะสรุปผลลาวพัฒนาให้ได้รับชมกันนะครับแต่ว่า ไม่ทันนะครับพี่เนาะไม่ทันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบ ลงแนวทางในรอบดึกแล้วก็แนวทางในรอบเช้านะครับพี่เนาะก็ยังมีอีกหลายๆแนวทางนะครับที่ต้องลงของพรุ่งนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวเราพัฒนาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับพี่เนาะ ก็ แนวทางเนาะบางครั้งอาจจะลงช้าบ้างเร็วบ้างผมต้องขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่า อย่างที่เคยแจ้งว่าทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับพี่เนาะไม่ได้ว่ามีแบบเขาเรียกว่าหน้าที่ที่ว่าลงแนวทางอย่างเดียวนะครับพี่ก็ทำงานหลักควบคู่ไปด้วยนะครับผมเนาะ ก็แนวทางนะครับผมทำตามสูตรคำนวณนะครับพี่เนาะมีหลุดมีเข้านะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามเนาะไม่ได้เป็นอาจารย์หรือว่าไม่เป็นอะไรนะครับก็คือเป็นแอดธรรมดาเป็นแอดมินธรรมดาเนาะก็อาจจะมีสูตรในการคิดคำนวณตัวเลขเนาะแล้วก็เอามาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับแนวทางของวันที่10นะครับพี่ๆลาวกาชาดเนี่ยผมให้1กับ7เนาะผลที่ออก067กับ65นะครับของเราไม่มีเนาะ6 6บน6ล่างเลยนะครับใครรูดที่7นะครับเข้าไปที่67มาแค่สายรูดเนาะดาวโจนส์ VIP ให้0กับ6ผลที่ออก290กับ84เนาะ ทำไมไม่เป็น60เนาะเป็น90ซะงั้นนะครับ6ไม่มาใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่90นะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับให้8กับ3ผลที่ออก68711เนาะ3ไม่มาใครเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่87ตรงๆเนาะแต่ว่าไม่ได้เน้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางของคืนวันที่10ส่วนคืนวันที่11นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับพี่ๆคืนนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับวันนี้ท่านใดที่ติดตามลาวพัฒนาเนาะยินดีด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็สายวิ่งรูดเม็ดเดียวให้ไปที่2แล้วก็เจาะ20ตรงๆเน้นๆนะครับ ก็ยินดีด้วยหลังจากหลุดมาน่าจะ3งวดแล้วนะครับพี่ๆเนาะน่าจะ3งวดแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่ากลับมาแล้วนะครับ ลาวกาชาดนะครับ คืนนี้ให้ไปที่เลข6กับเลข2นะครับพี่ๆรูดที่2นะครับ25 27 28 62 62นะครับพี่ๆ66แล้วก็68 3ตัว6 2 5นะครับ นะครับผมลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP นะครับผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 5 รูดที่ 5 นะครับ 54 50 58 94 95 98 3 ตัว 958 นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆหุ้นดาวโจนส์ คืนนี้นะครับผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 1 นะครับพี่ๆรูดที่ 0 นะครับ 05 06 09 15 16 19 นะครับ 3 ตัว 105 นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางในรอบดึกขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ